สวัสดีครับ พบกับผมคุณฉัตรกัตโต้นะครับ วันนี้ก็ผมก็มาอัปเดต พืชผักสวนครัวที่ผมปลูกไว้ในบ้าน ก็คือ หลังจากที่ผ่านมาสอง episode ผ่านมาหนึ่งเดือนพอดี ผมก็มาอัปเดตนะครับว่าพืชผักต่างๆที่ผมปลูกไว้นั้น เขาเจริญเติบโตไปมากแค่ไหนแล้ว โอ้โห คุณมาดูสิ นี่กระเจี๊ยบเขียว คุณดู ใบมันเบอร์เริ่มเบอร์เทิมเลยนะครับ นี่ผ่านมาหนึ่งเดือนนะ คุณดูนะ สุดยอดเลยอะ ส่วนนี้ก็พวก ใบแมงลัก ใบแมงลักนี่ก็โอ้โหเก็บกินได้ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว อันนี้ผม บางส่วนผมก็เอาไปลง กระถางใหญ่แล้วก็ แยกออกไปแล้ว บางส่วนผมก็ยังคงปลูกไว้ตรงนี้ แล้วก็นี่ ผักกาดหัวนะครับ หรือหัวไชเท้า ผมบอกเลยว่าถ้าหากว่าเรา แยกมันไปปลูกในที่เหมาะสมนะ รับรองว่า ต้นใหญ่แน่นอน เออ แต่ว่าผมไม่ได้เอาลง นะสิ ได้แค่นี้ครับ แต่ช่วงนี้ก็โดนฝนโดนอะไรแปลกๆด้วย เลยทำให้ต้นแบบว่า หงิกงอไปเชื้อโรคไป นี่ก็ผักกาดขาวใหญ่ กำลังสวยเชียวนะครับ ผักบุ้งก็เก็บกินเรื่อยๆ คุณดูเนี่ย โอ้โห ใบยี่หร่าก็เบ่งบาน ต้นมัน พวก ผักกาดหวาน ผักชายา ข่าเหลือง นี่ก็ มะนาว คือช่วงนี้บอกเลยว่าพวกเขาได้เบ่งบานกันเต็มที่ครับ กับนี่อีกคุณดู นี่ กระเจี๊ยบเขียวรุ่นเดียวกันนะกับต้นเมื่อกี้ แต่อันนี้ก็ ไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าที่ควร เพิ่งฟื้น มะระผมก็ โดนแมลงกินเรียบ ส่วนผักอื่นๆคุณดูโอ้ย ต้นแคนะ ต้นแคนี้บอกเลยว่าเก็บดอกได้กินตลอด ดีมากเลย แล้วก็นี่ มะเขือ เขือเปราะ อันนี้ก็ได้กินลูกตลอด ตอนนี้ก็ยังออกลูกอยู่นะ พอได้กินได้ใช้อยู่นะครับ มะรุมก็มี นี่ นี่คือ ผักกาดหัวนะฮะ ที่ลองแยกออกมาปลูกดู มันก็โตต้นโตสวยดีนะ เนี่ยคุณดูสิ เออ แต่ถ้าเอาไว้รวมกันไม่ ไม่ค่อยโตนะครับ ผักอื่นๆก็เริ่มที่จะสวยงาม โอ้โดนฝนคุณดูต้นชายาผมสิ นี่ นี่กระเจี๊ยบพอมาอยู่ในร่ม ไม่ชอบนะครับรู้สึกว่าเขาจะไม่ชอบ สังเคราะห์แสงได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรก็เลยไม่ค่อยโต ต่างกับพวกเพื่อนๆที่โดนแสงโดนแดดได้ดี นี่ครับดอกแก้ว อังบานแล้วก็บางส่วนก็ร่วงโรย พวกต้นชายาผักชายา ใบหูเสือโอ้ใบชะพลูสวยงามนะครับ หากใครต้องการ ที่จะเอาไปเพาะพันธุ์ไปขยายพันธุ์ต่อเชิญได้นะครับ episode นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ